JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับรายวิชาบูรณาการนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะคะว่าใน1สัปดาห์จะมีทั้งหมดกี่วันเด็กๆจำได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ใน1สัปดาห์นะคะ จะมีทั้งหมด7วันนั่นเอง จะมีวันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะ1 Sunday วันอะไรคะเด็กๆSunday วันอาทิตย์สีอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ Sunday วันอาทิตย์สีแดงนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ Monday วันจันทร์สีเหลือง Monday วันจันทร์สีเหลือง ต่อมานะคะ Tuesday วันอังคารสีชมพู Tuesday วันอังคารสีชมพู Wednesday วันพุธสีเขียว Wednesday วันพุธสีเขียว ต่อมาค่ะ Thursday วันพฤหัสบดี สีส้ม Thursday วันพฤหัสบดี สีส้ม ต่อมาค่ะ Friday วันศุกร์สีฟ้า Friday วันศุกร์สีฟ้า สุดท้ายนะคะ Saturday วันเสาร์สีม่วง Saturday วันเสาร์สีม่วง ใน1สัปดาห์ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด7วันนั่นเองนะคะ ค่ะต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย สำหรับหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มแมท1นั่นเองนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีฟ้ามีหน้าตาแบบนี้เลย เด็กๆเจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนเจอแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้รอเพื่อนได้เลย สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่15นั่นเองหน้าที่15นะคะจะมีเลข15อาราบิกนะคะอยู่ด้านบนฝั่งขวามือตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูหัวข้อที่อยู่ด้านบนตรงนี้กันก่อนนะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเขาจะมีรูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพลูกบอลนั่นเองมีลูกบอลกี่ลูกเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะนับเฉพาะลูกบอลที่เป็นแนวนอนนะคะหรือว่าเรียงหน้ากระดานนั่นเองที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะด้านล่างเนี่ยเพิ่งไปนับนะคะนับเฉพาะด้านบนนะคะที่เป็น ด้านบนตรงนี้เลยที่เรียงเป็นหน้ากระดานเหมือนที่เราเคยเรียนลูกเสือกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมๆกันเลย1 2 3 4มีลูกบอลทั้งหมด4ลูกแสดงว่าลูกบอล4ลูกจะต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะลูกบอล4ลูกจะต้องมีค่าเท่ากับเลข4นั่นเองแสดงว่าตัวเลขนะคะที่อยู่ตรงเส้นบรรทัดตรงนี้นะคะก็คือเลข4อาราบิกนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเขาชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ เวลาเรานับเลขเราเคยชูนิ้วแบบนี้แล้วนะคะแสดงว่าที่เขาชูนิ้วแบบนี้ คือเท่าไหร่คะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนิ้วเขาดูนะคะจะได้รู้นะคะ1 2 3 4แสดงว่าเขาชูนิ้วขึ้นมา4นิ้วนะคะส่วนนิ้วหัวแม่มือเขาจะพับลงไปนะคะชูนิ้วแบบนี้ก็คือ4นิ้วนั่นเองแสดงว่านิ้วทั้งหมด4นิ้วจะต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรเหมือนกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะนิ้ว4นิ้วจะต้องมีค่าเท่ากับเลข4เหมือนกันนั่นเอง ทีนี้เขาจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เด็กๆอ่านสะกดตามครูเฟื่องนะคะ F O U R four แปลว่า4 four แปลว่า4ทีนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะนะคะตัวเลขที่อยู่ด้านล่างก็คือเลข4นั่นเอง เขียนเฉพาะตรงที่เป็นเส้นบรรทัดตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับเลข4นะคะเขาจะมีวิธีการเขียนนะคะทั้งหมด3ขั้นตอนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนเลข4กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการเขียนเลข4นะคะเขาจะเริ่มจากด้านบนตรงนี้นะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอจากนั้นก็เริ่มจากด้านบนตรงนี้นะคะ ลากตรงลงมา แบบนี้เลยก็จะกลายเป็นเลข4นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมา ต่อมาค่ะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมา ต่อมานะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมา ตัวสุดท้ายค่ะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากตรงไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงลงมา แบบนี้นะคะ กลายเป็นเลข4นั่นเอง เวลาเด็กๆเขียนเด็กๆพยายามอย่าให้เขาเลยเส้นบรรทัดขึ้นไปหรือว่าเลยเส้นบรรทัดลงมานะคะ เขียนเขาให้อยู่ในเส้นบรรทัดนะคะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างตรงนี้เลยนะคะสำหรับด้านล่างตรงนี้นะคะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าฝั่งซ้ายมือเขาจะเป็นรูปอะไรคะ จะเป็นรูปลูกบอลนั่นเอง แล้วฝั่งขวามือเขาจะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆจะเป็นรูปกล่องใส่ของนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับดูลูกบอลที่อยู่ทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ ว่ามีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 4มีลูกบอลทั้งหมด4ลูกนะคะ แล้วทางด้านขวามือนะคะ เขาให้เด็กนะคะ ระบายสีรูปภาพกล่องนะคะ ที่มีค่าเท่ากับลูกบอล4ลูกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มระบายสีรูปภาพกล่องนะคะ ทั้งหมด4ใบนั่นเอง ระบายแค่4ใบเท่านั้นนะคะ ระบายใบที่1กันก่อนเลย กล่องใบที่1เด็กๆระบายให้สวยๆได้เลยนะคะ ถ้าเขาต้องระบายทับไปเขาก็กลัวเด็กๆมองไม่เห็นนะคะ ค่อยๆระบาย พยายามอย่าให้เขาออกนอกเส้นนะคะเด็กๆ ระบายแค่4กล่องเท่านั้นนะคะให้เขามีค่าเท่ากับลูกบอล4ลูกเหมือนกันนะคะ กล่องใบที่2ต่อมากล่องใบที่3ต่อมาสุดท้ายนะคะกล่องใบที่4นะคะ ระบายกล่องแค่4ใบเท่านั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกบอลมีทั้งหมด4ลูกกล่องก็ต้องมีทั้งหมด1 2 3 4กล่องเท่านั้นที่นะคะที่ระบายสีนะคะ กล่องใบที่5กล่องนี้ไม่ต้องระบายนะคะระบายแค่4ใบเท่านั้น สำหรับหน้านี้นะคะเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ 16 นั่นเองนะคะ หน้าที่ 16 นะคะ จะมีเลข 16 อาราบิกนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือนะคะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะเหมือนเดิมเลยเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเขาจะมีรูปภาพอะไร เขาจะมีรูปภาพรถของเล่นนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับนะคะว่ามีรถของเล่นนะคะ ทั้งหมดกี่คัน นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5มีรูปภาพรถของเล่นนะคะ ทั้งหมด 5 คัน แสดงว่ารูปภาพรถของเล่น 5 คันจะต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ จะต้องมีค่าเท่ากับเลข 5 นั่นเอง ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวเลขตัวนี้ก็คือเลข 5 นั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเขาชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่าเขาชูกี่นิ้ว 1 2 3 4 5เขาชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้ว แสดงว่านิ้ว 5 นิ้วจะต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ นิ้ว 5 นิ้วนะคะ จะต้องมีค่าเท่ากับเลข 5 เหมือนกันนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ F I V E five แปลว่า 5 five แปลว่า 5ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะตัวเลข 5 นะคะ ที่อยู่ตรงเส้นบรรทัดด้านล่างตรงนี้สำหรับวิธีการเขียนเลข 5 นะคะ เขาจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนกันเลย วิธีการเขียนเลข 5 จะเริ่มจากด้านบนตรงนี้นะคะ ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลัง ยกดินสอ เติมหัวให้เขาด้วยการลากตรงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลัง เติมหัว ลากตรงไปด้านหลัง ต่อมา ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลัง ยกดินสอ ลากตรงไปด้านหลัง ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลัง ยกดินสอ เติมหัวลากตรงไปด้านหลัง ตัวสุดท้ายค่ะ ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลัง ยกดินสอเติมหัวให้เขาค่ะ ลากตรงไปด้านหลัง แบบนี้เลยกลายเป็นเลข 5 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูด้านล่างตรงนี้นะคะสำหรับด้านล่างนะคะเขาให้เด็กๆนะคะ โยงจับคู่นะคะ ตัวเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก็คือเลข 5 นั่นเอง จับคู่นะคะกับรูปภาพรถนะคะที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ที่มีจำนวนเท่ากับตัวเลข 5 ตรงนี้นะคะ ค่ะซึ่งเลข 5 นะคะเขาก็จะต้องมีค่าเท่ากับรถกี่คันคะ เลข 5 จะต้องมีค่าเท่ากับรถ 5 คันเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมที่ 1 นะคะ ว่ามีรถทั้งหมดกี่คัน นับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4ในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้มีรถทั้งหมด 4 คัน มีค่าเท่ากับเลข 5 ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องโยงจับคู่กับเลข 5 นะคะ มาดูกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างต่อมาเลย นับรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้จะมีรูปภาพรถของเล่นทั้งหมด 5 คัน รถของเล่น 5 คันมีค่าเท่ากับเลข 5 ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาโยงนะคะ จากจุดตรงนี้เลยเลข 5 นะคะ มาหารูปภาพรถของเล่นที่มีค่าเท่ากับเลข 5 นั่นเอง หรือว่ารถของเล่น 5 คันนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จสามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลย และถ้าเด็กๆคนไหนเสร็จแล้วครูเฟื่องก็จะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 17 หน้าที่ 17 นะคะ จะมีเลข 17 นะคะอาราบิกอยู่ด้านบนฝั่งขวามือ สำหรับหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ วงกลมล้อมรอบนะคะ ตัวเลขที่มีค่าเท่ากับจำนวนดอกไม้ที่อยู่ในแจกันนั่นเอง มาดูแจกันดอกไม้นะคะ แจกันที่ 1 ดูแจกันดอกไม้ที่อยู่ด้านบนกันก่อนนะคะ ด้านล่างอย่าเพิ่งไปดูนะคะ ดูด้านบนก่อน เขาจะมีดอกไม้อยู่ในแจกันดอกไม้ มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4มีดอกไม้ในแจกันทั้งหมด 4 ดอกนะคะ แสดงว่าดอกไม้ 4 ดอกจะต้องมีค่าเท่ากับเลขอะไรคะ จะต้องมีค่าเท่ากับเลข 4 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขที่อยู่แถวด้านบนตรงนี้นะคะ ด้านล่างอย่าเพิ่งไปดูนะคะ ดูตัวเลขที่อยู่แถวด้านบนตรงนี้ก่อน ตัวเลขตัวไหนคือเลข 4 คะ ตัวที่ 1 สีฟ้า ตัวที่ 2 สีเหลือง แล้วก็ตัวที่ 3 สีชมพู ตัวเลขตัวไหนคือเลข 4 คะเด็ก ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวเลขที่3ก็คือเลข4นั่นเอง ตัวเลขตัวนี้คือเลข4นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบเลข4กันเลยนะคะ เพราะว่าดอกไม้4ดอกมีค่าเท่ากับเลข4นั่นเอง ทีนี้ต่อมามาดู แจกันดอกไม้ด้านล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีดอกไม้ในแจกันทั้งหมดกี่ดอก 1 2 3 4 5ในแจกันดอกไม้ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้จะมีดอกไม้ทั้งหมด5ดอก ทีนี้เด็กๆมาสังเกตดูสิคะว่าเลข5ที่อยู่ด้านล่างแถวด้านล่างตรงนี้ ตัวไหนคือเลข5คะระหว่างตัวที่1สีเหลือง ตัวที่2สีชมพู แล้วก็ตัวที่3สีแดง แล้วก็ตัวที่3สีม่วง ตัวเลขตัวไหนคือเลข5คะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ ตัวเลขตัวนี้นะคะ สีม่วงนะคะ คือเลข5นั่นเอง เราก็จะมาวงกลมล้อมรอบตัวเลข5นะคะ เพราะว่าดอกไม้5ดอกมีค่าเท่ากับเลข5นั่นเอง เสร็จหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลย และถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จเดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และถ้าเด็กๆคนไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ